สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิด เติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจ กับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ การสื่อสารที่ดีไม่เพียงต้องระวังเพียงแค่คำพูดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าควรจะให้ความสำคัญกับการแสดงออกทางสีหน้าด้วย วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคควบคุมสีหน้าให้มีชัยไปกว่าครึ่งมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว การแสดงสีหน้าอาจส่งผลต่อการรับรู้ของผู้อื่นได้ แม้จะไร้เสียงพูดใดๆ สีหน้าที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือทำให้สูญเสียโอกาสสำคัญในชีวิตได้ ไม่ว่าจะที่ทำงาน การเจรจาต่อรอง หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ส่วนตัว เอ๊ะ แล้วเราจะควบคุมสีหน้าให้อยู่หมัดได้ยังไงล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องทำตามเทคนิคนี้เลยค่ะ ก่อนสื่อสารกับผู้อื่น ต้องมีสติในการควบคุมสีหน้า ไม่แสดงอารมณ์ที่ไม่ดีให้คนอื่นเห็น ใช้เทคนิค Poker Face โดยฝึกไม่แสดงอารมณ์ในสถานการณ์ที่กดดัน เช่น ไม่ยิ้ม ไม่ขมวดคิ้ว หรือทำหน้าไม่พอใจ แสดงถึงความกังวลหรือความตื่นเต้นใดๆ จะทำให้คู่สนทนาหรือคู่เจรจาไม่สามารถคาดเดาการกระทำของเราได้ การมีมัทุรสวาจาและสามารถควบคุมสีหน้าท่าทางของเราได้นั้น เป็นเครื่องมือที่จะช่วยดึงดูดความสำเร็จและแรงสนับสนุนจากผู้คนรอบข้างได้อย่างมหาศาลเลยนะคะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว